สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ บุญรวยกุมภาหกเจ็ดนี้ทำอะไรดีนะครับแหมสำหรับคนที่เห็นภาพนี้แล้วก็ต้องบอกแหมพวกมูลนิธิได้ไหมอาจารย์ได้นะครับ ถือว่าดีไหมดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะ อาจจะอีกทิศทางหนึ่งอาจจะแบบเป็นพวกโลงศพไปเลยบางคนบอกไอ้นี่มันตายแล้วเหรออาจารย์นะ มันก็ แล้วแต่คนสะดวกนะที่จะทำบุญนะครับ จะทำแนวไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีหมดนะครับ แต่วันนี้ก็มาไกด์ให้สามนะสามทิศทางนะครับนะอ้าวเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของอาหารเรื่องของขนมนะครับ จะเรียกว่า บิณฑบาตเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเราไปบิณฑบาตนะเขาเรียกว่าตักบาตรเออนะชาวราศีมังกรเนี่ยตักบาตรตอนเช้านี่ก็ได้ ง่ายๆนะครับแหมพระเนี่ยมาเดลิเวอรี่หน้าบ้านเลยนะครับแหมช่วงเช้าๆนะเราก็เตรียมของทำบุญทำบุญนะใส่บุญใส่บาตรไปอาหารนู่นนี่นั่นอาหารคาวหวานก็สุดแล้วแต่บางคนบอกนี่หวานได้ไหมไม่ต้องหวานมากเดี๋ยวพระเป็นเบาหวานตายห่านะครับอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเรากำลังรับมีดอยู่เขาบอกว่าอาจจะถวายในเรื่องของเหมือนสังฆทานน่ะแต่เป็นพวกเอ่อพวกมีดโกนนะพวกเอ่ออะไรที่เป็นเหล็กเกี่ยวกับเหล็กนะครับนะ หรือพวกของที่ขัดห้องน้ำนี่ก็จัดได้ว่าเข้าข่ายอยู่เหมือนกันนะครับ หรือบางคนบอกแม่ ไม่อยากไม่อยากเขาเรียกไม่อยากให้ของนะไปขัดเองได้ไหมอาจารย์ได้ดีนะครับนะขอโมทนาบุญด้วยกับชาวราศีมังกรก็เลือกดูเอานะครับนะสาม สามบุญก็เอามาไกด์ให้ฟังกันนะครับอ่าขอบพระคุณมากที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ